มีคนมาแล้วมีคนมาแล้ว เอ็ดล่าเอ้ย
เอาสภา
พี่ตกรถน้องพี่ตกรถ
ไหนวะเอ็กซ์มึงอยู่ไหนวะ
ตามไปสภาเพื่อน
เอาลองเอ็กซ์เข้าแก๊งเนี่ย <coughs> เวทแตกแล้วแก๊งเวทแตกแล้ว
ไอคนขายบุหรี่มัน 3.8 อ่ะต่อมันไม่ต่อไม่ลดอ่ะ
แก๊งเวทแตกแล้วน้อง เรียบร้อย
ได้ไหม
ใส่ protect อะแบบแขนพี่อะไปใส่ protect แบบแขนพี่อะ แบบไรเดี๋ยวส่งเลย ใส่ protect นะ
มาอัปเดตแพทใหม่ดีกว่า <coughs> ถามไอ้ทักดิ ฮัลโหลไอ้ทักรายการมันไปไหนเนี่ย
ตอนทำงานอยู่ปะเนี่ย อยู่ในทีเอสนี่พี่ทำไมอะ
ทำอะไรอ่ะ
ทำงานอยู่จะทำอะไรเขาถาม
สติกเกอร์246อะ
บอล
246
กำลังไล่เซตกระดาษใหม่อยู่
ฮะ
กำลังไล่เซตกระดาษใหม่อยู่ในระบบลูปอะพี่
อ๋อ
อยู่เซิร์ฟ test
ใช่ใส่ปลอกแขนนะ246
ค่อยเซ็ต
เออต้องใส่ปลอก protect มาด้วยอ่ะ ใช่ใช่ใช่น้องผมแล้วเพิ่งไล่น้องไป
โอเคเสร็จเดี๋ยว มาเซตเหมืองต่อกัน
มาวันหลังก็ได้บอกวันหลังก็ได้วันพรุ่งนี้
วันหลัง
ไม่บอกมันว่าวันนี้ก็ได้มึงเซตไว้ในเซิร์ฟ test เลยเซตไปเอาไปวางทับที่เหมืองปัจจุบันอะบอกมาเลยก็แค่เอาไปวางจุดเหมืองปัจจุบันอะแค่นั้นแหละ
โอเค
เอาที่ล่าสุดที่กูส่งให้ในดิสอะบอกมันนะ
จัด skin
บอกมันนะไอ้สัตว์
แอดเขาบอกให้เซตเหมืองอยู่เหมืองเก่าอะ
มึงเซตเหมืองอยู่เหมืองเก่าเฮียอะไรเอาเหมืองใหม่ไปไว้ใส่แทนเหมืองเก่าแล้วลบเหมืองเก่าออก บอกกันแบบนี้ถ้าวันพรุ่งนี้กูมาแล้วยังไม่เห็นในเซิร์ฟ test มึงสองตัวลงด้วยกันเลย
เขาจะลง
บอกไปละไอ้เฮียนี่ก็ไม่เปิดหูมาฟัง
ได้เลยบอกให้
โง่
ชื่ออะไรกูจำได้เสียงแบบเนี้ย
ผมบาก้า
ไอ้บาก้ากูจำได้ทำไมจะจำไม่ได้ล่ะ
โอ้โห
มีเหรียญปลดกูดาวไหม
เขียวสีเขียวดูดีๆนะไม่ใช่ family นะเว้ย
ไปนั่งรถไปดิเดี๋ยวมันมีคนขโมย
ฮัลโหลไอ้ไว้
ไม่มีเพื่อนไม่มี
มีใครมียศเอาพี่ออกได้ไหมอ่ะ ไอ้แม็กอยู่ป้าเรียกไอ้แม็กมาหน่อยดิ
246 246
อ้าวไม่ยุบแก๊งอ่ะไอ้โง่
เขาจะดึงของเขาจะดึงของกูจะเอารถประมูลไม่แค่เขาให้กูมาก่อนพี่รู้ให้กูมาก่อนเขาจะเอารถประมูลมายัดไว้ที่กู
รถประมูลอะไรอ่ะ
รถประมูลที่เอาไว้ใช้อ่ะเขาจะให้กูไว้ใช้
รถประมูลอะไรวะ
C7
มีด้วยเหรอเนี่ย
C7 ใช่ส่วน SVJ แกจะขายมั้ง
ขายเท่าไหร่ครับลองให้ขายเท่าไหร่ครับ SVJ
SVJ ไม่รู้อ่ะต้องถามพี่รู้
ไม่ผมถามลูน่ามาหลายรอบนะเขาบอกไม่ขาย
ขายลองโทรถามรอบนี้ดู
แต่ถ้าเขายุบเขาน่าจะขายปะ
ใช่ลอง
ขายลองให้คุยหน่อยได้ไหมว่าเท่าไหร่ครับ
SVJ
อันเดียวมาเนี่ย
มึงจะเอาเหรอ
เข้ามาไว้ DMH ก็ได้ไว้ DMH ก็ได้เนี่ย
เขาอยู่ข้างในคนนะ
ลองถามว่าขายให้เท่าไหร่
พี่รู้ได้ประเทศถาม SPJ ขายเท่าไหร่
บอกคินถามมาคินถามผมถามมาเขา
คินถามคนที่ชื่อคินเขาฝากถาม SPJ คนที่ชื่อคินถามว่า SPJ ขายเท่าไหร่
ก็มาอยู่กับลองเอ็กไงเอามาไว้กับลองเอ็กเนี่ยไม่ให้ที่ทำไม
โอ้ย
ที่เป็นจะซื้อ
โอ้ถามหลายรอบแล้วเรื่องเนี้ยรถเนี่ย
โอเค
นั่นไง
มันเลยอ่ะมันไม่ขายอีกแล้ว
โอ้จริงดิถามซื้อหลายรอบแล้วมันไม่ขาย
เขาบอกว่าขายให้พี่ปื๊ดเขาอยู่ MK ไงพี่รู้อ่ะ
เคอยู่แล้วล่ะทางละ <coughs> แก๊งมันก็แตกแล้วเดี๋ยวกูจะกระทืบมันได้
ตอนนั้นก็ซื้อเดซโซนก็ไม่ขายให้
ไม่เลียวเลย ไม่เลียว เราก็ไปอยู่ LK ไปเพื่อนเราต้องสนับสนุน LK แล้ว ตีท้ายครัว
ก่อนมึงจุ้งก่อน
นี่ดีกว่า หาทางช่วยน้องน้องนายน้องรักกูกลับมาจากนรกดีกว่าถ้า MK ทำกูอย่างเงี้ย ไม่น่าเลยน้องกูโดนแบนไปแล้วไอ้เหี้ยน้องรักกูด้วยนะ อ่ะ
พี่คินผมลงได้หรือยังวะ
เอ็กมาดิเร็วดิไอ้คินมาเอาเข้าแก๊งได้ปะ
แป๊บนึงเร็วๆกูบอกน้องอยู่แป๊บนึง
เดี๋ยวเราคุยอะไรไปนะ
โอ้ ผมได้เป็นหวัดหนาวเลยผมจะไปไวนะคุณดู อากาศเริ่มหนาวแล้วด้วยนะตอนนี้ผมยังไม่ได้ไปอาบน้ำเลยนะ เนี่ยเดี๋ยวผมเอาไอ้นี่เข้าปุ๊บแล้วผมจะไป
ไอ้เรื่องไปไหนวะเนี่ยไอ้สัส
ผมไปเลยผมหนีไปนอนเลยนะ
กับกลุ่ม5เลยครับ
อาบน้ำอาบท่าแล้วก็ไปเนี่ยมันเป็นหวัดอ่ะท่านผู้ชมมันถ้าไม่นอนเร็วมัน
อ๋อถึงครับถึงครับ
ถ้ากูมานั่งตากอากาศเย็นอยู่อย่างเงี้ยวันพรุ่งนี้กูก็จะเป็นหนักกว่านี้ เฮ้ยคินมึงไปไหนมึงมารอเอาลองเอ็กเข้าแก๊งดี
สล็อตมีเท่าไหร่ตอนนี้บอล
เย็นกี่บอลไอ้เหี้ย
สล็อตเรามีเท่าไหร่เนสไอ้สล็อตเรามีเท่าไหร่
เดี๋ยวกูเตะให้รอเลย
ไม่กูถามว่าสล็อตมีเท่าไหร่
5 25
สล็อตมี25เหรอ เอ็กสล็อตมี25เพื่อนสล็อตมี25ว่ะ
อีกประมาณ cooldown อีก5 วันเดี๋ยวน้องมาอยู่ได้อีก2 คน
cooldown เฮียอะไรจ่ายเหรียญปลดไปเลยเด้
ไม่มีตังค์เพื่อนจ่ายเองไหม
เดี๋ยวพวกกูเอง
ได้
กี่คนน่ะ
นี่ไง
มึงมัดรวมกันมาเลย
เดี๋ยวกูให้ปีศาจกูวันดี
ปีศาจเฮียอะไรเนี่ยปีโป้
ได้ไปรับสวัสดิการ
ปีโป้เฮียอะไรไฮไลท์เต็มมึงไปดูดิ
จะไปเล่นอะไรค่อยว่ากัน
จริงตบ MK 3-4 หัวไปคนเดียวอ่ะ
เดี๋ยวไอ้เฮีย เอามาเดี๋ยวมันต้องใช้กี่เหรียญเนี่ย
น่าจะยังไม่
ไอคิวอ่ะบอกไอคิวมาดิ
เหรียญมันก็ไม่ได้แพงไม่
ทีเดียวเลย เข้า
เฮ้ย โอ้ย ไม่ไหวแล้ว ต่อให้จะใส่เสื้อ IFCPU ก็ป้องกันความหนาวไม่ได้
แล้วก็ได้ทำอะไรที่ทำ
โหลพี่ใครเข้าบ้านออกบ้านเดี๋ยวเราประตูได้ไหมที่หลังอ่ะมันเข้าออกยากเนี่ย
ใครมีแล้วก็เก็บไว้กับนายกก่อนก็ได้มั้ง
มีคนขอซื้อเขา 35M เขายังไม่ขาย
ล็อกกันสักคนนึกว่าเล่นนี่
เขาบอกมารับที่หลังได้
สวยเอ็กนี่แหละมาอยู่ในประเทศนี่แหละ เอ็กเนี่ยมาอยู่ในประเทศเอ็กตอนนี้มึงรออะไรกูขอถามมึงหน่อย
มามันก็
น้องมันกำลังเข้า
เนี่ยกูไม่ไหวแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยเร็วๆ
น้องมันกำลังเข้าน้องมันกำลังเข้าแบบนึง
อ๋อ
น้องมันเข้าจากไหนมันอยู่ไหนมันอ๋ออยู่อังกฤษใช่ป่ะแล้วใช้เน็ตอังกฤษเข้านะและตอนเนี้ยมันอยู่หอ80 ชั้นแล้วกำลังเดินขึ้นบันไดใช่ป่ะไอ้สัตว์
มาแล้วครับสภา
ไม่ใช่ก็คือบอกจะยุบมันลงมันนอนมันนอนหัวลงหมอนนะเพื่อนแป๊บนึงดิ
ใช่ครับขึ้นเลย
ใครทำเรื่องขึ้นแก๊งไว้นะเขามาครบแล้ว
เฮ้ยไหนพี่ปีเตอร์
โอ้
ฮัลโหลว่าไงพี่โล ฮัลโหลพี่
หนาวว่ะ แต่ว่าหลังไมค์ผมไปนั่งตีฟีฟ่าแบบตั้งแต่เช้ากูว่ากูป่วยเพราะกูไปนั่งตีบวกฟีฟ่า นั่งตีบวกไอเนี่ยไอ ซานโชกับ นานี่ตั้งแต่เช้าติด2 ตัวเลยหมดเงิน10,000เมื่อเช้า รถเมล์แก้หนาวไม่มีแรงวันนี้ผมจัดสวนน่ะ จัดสวนน่ะประมาณ3 ชั่วโมงอ่ะ
มีพี่กับอาทิตย์อ่ะ
ข้าวยังแทบจะไม่ได้กินเลย จัดสวนมาวันนี้กำลังจะทำสวนหน้าบ้าน
ไม่ไหว
ไม่ไหวหรอกมีนั่นไหน
แต่วันนี้ตอนนี้ก็ซบเซาอ่อนแอครับ เนี่ยออนกันอยู่19 คนมันก็ดูแล้วกันนะ ไม่รู้ว่าพวกไอเลสมันรันหรือมันไม่รันหรืออะไรเนี่ยกูอยากจะรู้เหมือนกัน
เห็นว่ามันมี
มันไหวหรือเปล่าวะ
อะไร35สล็อตวะ
มันไหววะเพื่อนกู
ไอ้ฟ้านะ
แยกย้ายฟาร์มก่อนไหม
คนกลับบ้านไปเลือกตั้งอ๋อ
คนไม่มี
ถ้าเราไม่เลือกมันจะเป็นอะไรปะ
เดี๋ยวได้วันนี้แล้ว
เออมึงรอไอ้
ได้เดี๋ยวกูจัดการ
เออเนี่ยไอ้ยักษ์ให้ไอ้ชินรอเข้านะ
ได้เพื่อนได้
กูไม่ไหวแล้วกูจะไปนอนละ
นอนอะไรไอ้เหี้ยรอเล่น
นอนเหี้ยเนี่ยกูเป็นหวัดไอ้สัตว์
กูก็เป็นไอ้เหี้ย
ออกกำลังกายภูมิต้านทานไม่มีเลยเหรอวะ
ไม่ใช่กูไอ้นี่เขาเรียกสกลมันหนาวมัน9 องศา10 องศาแล้วเมื่อวานอ่ะกูเติมฟีฟ่าแล้วกูก็นั่งอ่ะยันเช้าอ่ะ แล้วในยิมกูอ่ะมันไม่มีแอร์ ถ้ามีแอร์เราปรับให้มันแบบเป็น28 29มันจะอุ่นๆใช่ป่ะ แต่ไอ้เชี่ยนี่แม่งแบบโอ้โห หนาวกึบเลย
คนที่ไม่สบายควรพักผ่อนครับพี่ไปเลยครับพี่บอล
ไอ้บาก้าแล้วไม่ได้อยู่อ่ะ
อยู่
หมอบยาวเลยเหรอหมอบอยู่เลยเหรอหมอบแบบไม่ใส่สูตรอะไรกันเลยเหรอ
ก็ทำมาเลย ทำมา
ไม่เล่นร้านได้ประเดี๋ยวถ้ากูเข้าไปอ่ะ
เล่นได้
มีคนเล่นอยู่พี่เมื่อกี้ผมไปเล่นอยู่
อ๋อโอเค
เล่นได้เพื่อน สภาพแก๊งกูแก๊งมือใกล้เคียงกัน
เดี๋ยวกูช่วย
สภาพไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอกเพื่อน หลังปีใหม่มาก็ New Year New แก๊งอะ New Year New Plan ตายหาหมด แล้วก็กลับไปเรียกตั้งหากันอีกไอ้เหี้ย
เออไปนอนไปเพื่อนเดี๋ยวกูจัดการให้
นี่แหละไอ้นี่ไอ้ชิ้นเอาเข้า
เออรอเขาจัดการเรื่องรถเรื่องอะไรเดี๋ยว
สวยสวยสวยพี่สวยสวย
โอ้ทรมานว่ะ
เคนมี3 คนนะตีเหรียญทันปะเนี่ย
ดีโดนว่ะ
หรอ
อยู่ไหนพี่
เข้ากี่คนนะเข้ากี่คนแล้วหรอ
เข้า3เนี่ยไอคิวที่เคยอยู่ไอโฮปแล้วก็ไอทิศแล้วก็พี่
นั่นแหละคุยกันเลยแล้วเดี๋ยวลองเอเข้าก่อนนะ
ไปตีเหรียญมาให้มันเลยไอชิ้นเลขอะไรเดี๋ยวกูเอาให้มา
1164
เอาอีกคนนึงไหมล่ะเดี๋ยวคุยให้อ่ะมียิงไวมีของครบเลยเอาไหม
เอาไป
อยากได้คนหนึ่งอ่ะ
15 ล้านอ่ะมึงตีได้เข้ามหาศาล
มีคนหนึ่งชื่อจุงมีฟอร์มเฮลมียิงไวของครบอ่ะนาโน2เอาไหม
อยากได้คนหนึ่งอยากได้คนชื่อโอเล่อ่ะอยากให้เขาขายบาเรลให้ 200M อ่ะซื้อนะ เขาขายไหม
เรียกเขาไม่เข้าเลยวันนี้พี่
โปรเทคอะไรหายวะ
เอาไหมล่ะ <laughs> ยอมจริงนะ
เอา 200M เอามาดิผมโอนจริงนะ 200M อ่ะบาเรลเอาไหมผมดิ
เฮ้ยแต่คนนั้นเขาไม่ขายหรอก
เอาผมเอาจริงนะ
บาเรลอีโวเหรอ
ใช่ใช่ใช่ ผม200 M ผมเอาดิโทรหามันหน่อย
ไอคิวมีเบอร์ไหม
ใคร
200นี่คือราคาแบบราคา
รถประมูลนะเพื่อน
เขาไม่
เนี่ยกูยอมจ่ายกูยอมจ่าย
เขาไม่เข้า
รู้ว่าเขาจะวะ200 M อ่ะ100 M ผมจ่ายให้มัน
ต้องรอพรุ่งนี้วันนี้เขาไม่เข้าอ่ะ
ไฟมอดเพื่อนไฟมอดมันจะไม่เข้าไม่มี
เขาบอกหมดไฟ
ไอเอ็กไฟมอดอะไรมาไดมอนด์เฮดเดี๋ยวกูพาล้านแค่นั้นเดี๋ยวกูอันดับแรกนะมึงฟังนะ อันดับแรกเราชิงสีสูตรแดงจาก MK ก่อนนี่คือ step เรานะชิงสีสูตรแดงจาก MK เสร็จชิงสีดำจากไดมอนด์เฮดต่อชิงสีขาวจาก LK แล้วก็มาชิงสีดำจากสภาต่อ
พี่
แผนเรามันมหาศาลเพื่อนไม่แผนเราโหเพื่อนไม่มีคำว่าหมดไฟ มีแต่ไฟไหม้อะตอนเนี้ย
สภาพไปเยี่ยมมาใกล้ถอดเกาะเล่นอยู่เลยนะมึงดูดิ
มันใกล้จะมาแล้ว
ฮัลโหลครับอันนี้แก๊งแตกรวมกันไหมเนี่ย
รวมกันเลยครับเดี๋ยวกูจะไปชิงสีแดงจาก APK เนี่ย
กันเลยเวทรวมกับเพกเวทรวมกับโคกเวทแตก
รวมกับ
รวมเป็นไดมอนด์เวท
ไดมอนด์เวทไดมอนด์เวทอะไรผมก็แค่เอา
แม่งโดน LK กระทืบ
ผมก็แค่เอาเพื่อนผมที่เคยอยู่ไดมอนด์เฮดมาอยู่ด้วยกันแค่นั้นเอง
พี่ก็
ใครจะเหมือน APK อ่ะมีแต่กากๆมีแต่ตกอับอ่ะเดี๋ยวเจอกันหน่อยนะ
ตัดพอบายเร็ว
เลยแต่ นั่นแหละ เอาไง
ไอ้แกเต่ามันไปไหนวะให้มัน stream อยู่ว่าไอ้แกเต่าอะ
พี่แต่มันไม่ไหว
เดี๋ยวกูแดกเดี๋ยวกูดวลฟีฟ่ากับแม่ง
ไม่ได้
ไอ้แกเต่ามันไอ้นี่ยัง แม่งยิ่งอยู่ยิ่งอารมณ์เสียไอ้อะ
ได้คนมามันก็คือแบบมันก็เหมือนเอามาโกยกันไว้นะผมว่ามัน
เล่นมาสภาก่อนมาสภาก่อนมาสภา
สภาเพี้ยอะไร
อะไรเหรอ
ไอ้เชื่อกูเว้ยเอาพวกเอ็กพวกอะไรมามันเป็นพวกที่เล่นเว้ยที่เหลือมันไม่เล่นเลย อย่างน้อยมันก็มี 4-5 คนอ่ะได้พวกเหี้ยเนี่ยมันรันอ่ะมันก็รอดูอ่ะ
คนชื่อทีแต่ชื่อคิวน่ะ
อย่างน้อยอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันดีกว่าเว้ยเพื่อนอยู่ด้วยกันดีกว่าเว้ย
ก็เข้ามาขึ้น30ก็ได้
เอามาขึ้น30แล้วก็ไล่ลำเลยเฮีย
รถพี่เลสรถไปเหรอพี่เลส
ไล่ลำเลยเพื่อนอีโวเรามีรอขึ้นอีก3กระบอกเอ็กก็อีโวกระบอกนึง เสือไล่ลำ
รอในเฟสช่วงนั้นก็มึงก็ฟาร์มมันก่อนก็ได้
เฮ้ยมึงจะฟาร์มอะไรเยอะแยะวะ เฮ้ยมีเงินมาเดี๋ยวผมให้ดูมีเงินใส่สร้อยด้วยมีเงินทำอะไรครับ มีเงินมาให้คนดูดูหน่อย โอ้ดูเปื้อนขนาดนี้เข้ามาในยิมได้ไงเนี่ยเปื้อนขนาดนี้ดูมันใส่สร้อยทองเลย <laughs> เปื้อนขนาดนี้เข้ามาในยิมได้ไง ดูดิดูมือดิ ดูมือดิโอ้ยใครให้เข้ามา ในยิมได้ไงเนี่ย เออเว้ย ออยเปิดประตูไว้เหรอออย ไอ้มีเงินมันเข้ามาเนี่ย
ใส่ไฟเอาก็ได้เล่นกัน
พี่เล็กเอารถไปเหรอพี่เล็กพี่เล็กเอารถไปใช่ป่ะ แล้วพี่ไม่เล่นใช่ไหมผมได้ออกอ่ะ
แม่ง
เพื่อนเอาไงงั้นตัดสินใจ
เปื้อนทุกวันนะ ไม่ต้องถามหาความสะอาด
ไม่เป็นไรถูก
เอาแก้วนี้ไปด้วย
แล้วก็ลองเอ็ก
น้องพี่เอ็กซ์
น่าจะเอ็กน่าจะมีประมาณ 3-4 คนนะเพื่อน
3 คนเลย ได้อยู่
เออก็3 คนเข้ามาก่อนได้ แล้วก็เนี่ยมึงก็หาคนไหนๆมึงก็จะเอาเข้าแล้วก็คนเข้าเลย
เอาเข้าเลยเราจะมาอยู่เชี่ยอะไรเทียนี้มึงบ้าปะ ฟาร์มมันไม่จำเป็นหรอกเพื่อนเพอเจอร์
เอาเลยพี่เอาเลย
กูบอกแล้วว่าถ้ามึงอยากได้เงินน่ะมึงก็ขาย32ไปซะ
งานร้านเล่นอะไรก่อนก็ได้เดี๋ยวปรับใหม่เพื่อน
ดูดล้างกับปูนก่อน
เราจะเอา airdrop เราจะ
ตามไอ้เชี่ยวตีไอ้เชี่ยวตีเข้าแก๊สไป
อยู่ครับพี่
ตามไปเข้าแก๊สมันก็จะเป็นเท่าไหร่24กูตามไปได้ที่คนหนึ่ง
ตามมาเลยเพื่อนตามมาเลย
เด้อตามไปแล้วเด้อไป
เอาเข้ามา
ไม่เด้ออยู่ป่ะไม่เด้ออยู่
เล่นนะ อยู่พี่เด้ออยู่
มึงจะตามหรือให้พี่ตามมึงเล่นก่อนก็ได้เดี๋ยวพี่ตามก็ได้
ตามให้หน่อยก็ได้ผมเล่นอยู่
ผมชอบใส่กางเกงอันนี้ ไปละ